เอ๊ะอพอลโลอยู่ไหนเอาไปทำงาน
ชี้ อีกแล้วลุงชี้อีกแล้ว
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
ชี้นกชี้ไม้ชี้ดาวชี้ฟ้า
เห็นดาว
เห็นอะไร
บนนั้น
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นั่นไง
อันนู้นเหรออันนู้นเหรอ
นู่นไง
อันนู้นนู่นเหรอ
นู่นน่ะ
นู่นอ๋อนู่น
ทางพูนน่ะทางพูนเห็นบอ
เห็นพู
เห็น
น
เห็นอยู่บอทางพูนน่ะ โอ้ยบักหาเมืองยังพูนน่ะยังวะ
อร่อยแหละจริงหัวเราะอร่อยแหละเดี๋ยวสรุปยังไงพูดแล้วมันยังไงแค่นั้นเลย
ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่นี่
พี่
ทางพูดกับทางพี่มันเหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่ไม่ทางพูนก็คือทางนู้นน่ะพูนอันนี้คือทางพี่นะ
มันไกลเท่ากันหรือเปล่า
เสียงหลงเนี่ย
แฮชแท็กกำปวงเซนสามสิบห้าสตาร์
นู่นนู่น
นู่น
นู่น
นู่นเอามือมันไม่ชี้ว่ะ
ทางพูนน่ะ
แข็งใช่ทางพูน
แต่พอก็ไปทางพี่
ทางพี่
มาทางพี่
เออ
ไม่ทันว่ะ อะไรกันครับเนี่ย
ทางพูน
ทางพี่
ไกลจริงๆไกลจริงๆไกลจริงๆ
ฮะ พูดนะ ทางพูดนะพอแล้ว เออพอแล้วนะ ก็ไม่รู้ ก็ลุงอ่ะ ลุงพาทำอ่ะ
พี่โจ๊กแฟนหนู
คนไหนอ่ะ
อุ้ยตลกละ
คนไหนอ่ะแล้วไอ้ไอ้คนผมผมแดงไปไหนอ่ะ
อันนี้ซีมอนไงแฟนหนู
อ้าวแล้วคนแล้วคนนู้นล่ะ
อ่ะขอตังค์หน่อยครับอุ้ยขอพี่พูดเธอพูดเธอพูดเธอพูด
ขอตังค่ากินนมหน่อยค่ะ
อายุเท่าไหร่
นี่ไงเล่นกับลุงลุงเล่นกับชาเอมดิลุง
ยูไปไหนนี่
แล้วฝากพี่เจอรี่ขับรถเออร้อยโลไปแลนเขียวหน่อย
ขอตังค์หน่อยนะ ลุงแซมเหรอ
ใช่แล้ว
ลุงแซมไม่เคยเจอหน้าเลย
ว่าไง อะไร เนี่ยมองมองมองหน้าชัดนะ เห็นว่าเป็นธนาคารโลกหรือเปล่าหรือยังไงแบงค์ชาติหรือยังไงฮะ
เซนหนึ่งร้อยหกสตาร์น้องรักเอาไว้กินขนมนะน้อง
ขอบขอบคุณดาวร้อยหกดวงด้วยครับออยขอบคุณมากครับโอเคครับพี่ชายโอเคครับ
เรียกค่าเสียหายหรือเสียหายเอามาห้าพัน
เนี่ยเนี่ยมองหน้ามองหน้าแบงค์ชาติหรือเปล่า
ไม่แบงคอก
เอ๊ะเอาวะ พามพาม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หัวเราะอร่อยมากดูดิ
และเป็นตัวหลุดตอนเนี้ย
แล้วก็หัวเราะอะไรตอนกลางคืนอ่ะไม่รู้เลยว่าหนูหัวเราะไม่ได้
ทำไมอะ
เอาว้า
ตอนนี้ผมเป็น
อย่าไป
อยู่ในใจเธอครับ
สวัสดีฮะสวัสดีท่านเลยนะฮะ
อยู่
สวัสดีค่ะ
คนดูหนึ่งพันแปดแสนล้านคนนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้าชมอยู่ตอนนี้นะฮะตอนนี้พบกับรายการ ขอตังค์กินหนมหน่อยค่ะ ตอนนี้เราจะโดนใครขอตังค์ดีนะครับผม
พี่เลยไปแล้ว
ขอตังค์กินหนมหน่อยค่ะลุงลุงป้าป้า ไม่อย่ามาเรียกหนู
โอ้มีหน้า
ลุงป้าป้า
จริงเรียกป้าเจ็ดกับไอชิมุยนี่เอง
อย่า
เรียกป้าเฉย
อย่ามา
ชิมุย
เรียกหนูลุงป้าป้า
เอา เขาเขาอายุสิบแปด
อยู่ด้วยกัน
เธอเรียกเขาว่าเจ๊เธอเรียกเขาว่าเจ๊
พี่พี่ชิมุย
เจ๊หนูขอดังหน่อยเจ๊ไปอีก
เออเจ๊เจ๊ดีแล้ว
เฮ้ยพี่ชิมุยเหรอ
พี่สาวสวยๆดู
พี่ชิมุยขาย
ดอด้าหน่อย
สโนชาไหม
ไม่มีอ่ะโอ้โห
ถ่าย ไม่ให้เลยใจร้ายเลย
ไอทูไอทูไอทู
ไม้อยู่ไหน
ผมแล้วไม่กระดาษเขียวพี่ผมเอาร้อยโลมาได้คันนึงเอามา
ลุงประประเทศนู้นเป็นเป็นไงบ้างอะลุงที่ที่ที่ลุงย้ายไปอะ
ได้อยู่นะ มันชินอะแบบอยู่ที่นู่นโรงพยาบาลมันอยู่เนี่ยแต่มันเป็นโรงพยาบาลนี้ไง
อ๋อ
แล้วก็แบบเวลากระโดดอะไรมันจะแบบว่า
ผมเข้าไปแอบดูทีมลุงอยู่เห็นลุงฟาร์มยับ
ใช่ฟาร์มแต่ไม่ไม่ได้ฟาร์มมาสามวันแล้วติดงาน โอ ซี ตอนแรกที่จริงอ่ะวันนี้จะฟาร์มแต่ใช่ที่จริงอ่ะวันนี้จะฟาร์มแต่เข้ามาดูใน ดี ซี เห็นว่ามี story กันก็เลยเข้าเลย
ใช่ใช่
ดูแล้วอ่ะเท่าไหร่
ใช่ stream stream SUPERSAMTV
เอออะไรวะน่ะ
ที่นู่นพวกรถกาชาแพงป่ะลุง
รถกาชาเหรอ
ไม้มาคุยกับพี่หน่อย
อะไรเป็นล้านนะ ล้าน
แล้ว
ใช่ใช่
แล้ว
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งประเทศนู้นเท่ากับสองสามล้านประเทศนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ยากอยู่นะ
หาหายากจัดเลยเหรอลุง
หายาก ก็วันหนึ่งหาตังค์ได้เต็มที่อ่ะประมาณตอนตอนนี้นะถ้าแบบฟาร์มแบบเต็มเต็มนะประมาณ
โอ้ความใคร
แสนสองแสนอ่ะเอาง่ายๆแสนหนึ่งแสนอ่ะใช้เวลาประมาณหกหกชั่วโมง
แล้วที่
เจ็ดชั่วโมง
ที่นู่นมันมันขายเงินแสนแสนละเท่า
ไม่มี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 ซื้อขาย
ไม่มีเหรอ
ใช่
ไม่มี โอ ซี ด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะ
โอ
ฟาร์มมือแข่งกัน
ไม่มันเป็นคอม
โอ โอ ซี คือซื้อกาชาอย่างเดียว
อย่างนั้นดีนะฟาร์มมันยับเลยอย่างนั้น
ใช่มันมีคนนึงอ่ะอยู่อีกแก๊งนึงสุดดำอ่ะไอเชี่ยแม่งเติมทิ้งสองหมื่นลูกอ่ะ
เชี่ยสองหมื่นลูกเหรอ
สองแสนเหรอ
ใช่
สองแสนนะสัส
ใช่เติมทุกบินอ่ะ
แล้วแล้วมันจำจำกัดว่าลุงว่าแบบคนคนหนึ่งเติมเติมได้แค่กี่
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นลูก
อะไรเงี้ยรอบ อันนั้นคือตันใช่ป่ะ
ใช่ตันแล้ว ไม่มีไม่มีการันตีนะ
ลูกก็ แล้วนะ
มันเปิดเกือบครึ่งเดือนอ่ะ
ก็ก็คือแบบสมสมมุติว่าเป็นกากาชารถก็คือถ้าถ้ามึงซื้อสองหมื่นเต็มก็ก็ไปเปิดเอางี้
ใช่ใช่ใช่ล่าสุดมันมีคันล่าสุดไอคนที่สองแสนมาได้มันได้สองคันอ่ะ
แล้วขายกันแพงจัดเลยป่ะรถอะลุง
ก็ประมาณล้านกว่าล้านกว่าสองล้านเนี้ย
รถรถเปล่าๆใช่ไหม
ใช่ใช่แต่รถประมูลยังรถประมูลมันจบไปไม่รู้เท่าไหร่ต้องถามเฮนรี่ประมาณเจ็ดล้านมั้งรถประมูลอ่ะมันมี เอ็กซ์ เอ กับอะไรไม่รู้อีกคันหนึ่งวะจำไม่ได้
แล้วแล้วลุงมีแก๊งที่ที่นู่นยังอ่ะ
มีแล้วมีแล้วก็พวกยูกินี่แหละไปทำที่นู่นกัน
แล้วลุงมีเมียที่นู่นยังอ่ะ
ยังไม่มีอะมาเป็นเมียกูปะล่ะ
ผมตก
ไอ้สิคะ
เรื่องผมรถ
พี่แซมขอตังค์นะครับพี่แซม
ไอ้สัตว์เสี่ยวตูดว่ะไอ้เชี่ย